ไกด์มังกรดวงตาแห่งความพินาศ auto ชั้น 10 ในที่สุดผมก็สามารถปล่อย auto ด่านมังกรชั้น 10 ได้เป็นที่สำเร็จบิวของยังไง เพื่อให้สามารถผ่านได้อีวาตัวกัน stun ยูอิการเผาไหม้ผมก็ยังยืนยันว่าเราสามารถใช้ลีน่าแทนได้ อันนี้คือ 2 อันที่ผมคิดว่าเป็น key ที่ทำให้ผมผ่าน มังกรเนี่ยมันจะมีพลังป้องกันนะครับไม่เหมือนวัววัวจะไม่มีพลังป้องกัน ถ้าเราไม่มีเลเชลเนี่ยเราก็จะไม่สามารถตีมังกรได้แรงขนาดนี้นะมังกรเนี่ยมันเพิ่มความเสียหายขึ้นทุก turn เอาละครับสวัสดีชาว Seven Knights Re:BIRTH ทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง p o n d e r i n g TH หรือ KRUN-KID นั่นเองนะครับวันนี้ก็อยู่กันกับเกม Seven Knights Re:BIRTH กันอีกเช่นเคยนะครับผมตามมาติดๆนะครับกับไกด์เรดมังกรนะครับผมดวงตาแห่งความพินาศในที่สุดผมก็สามารถปล่อย auto ด่านมังกรชั้น 10 ได้เป็นที่สำเร็จเนี่ยผมเล่นไปทั้งหมด 66 ครั้งนะฮะแพ้1นะครับแล้วก็ชนะ 65 ก็คือตีเป็น 100%เลยแล้วกันนะครับหยวนๆให้ผมหน่อยอาจจะมีบางตาพลาดบ้างนะครับแต่ว่าผมเพิ่งผ่านวันนี้เลยก็เลยมาอัดไกด์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับบิวของยังไงเพื่อให้สามารถผ่านได้หลักๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาเข้าใจกันก่อนนะครับมังกรเนี่ยจะ drop 3 เซตเซตแรกคือเซตผู้บัญชาการนะฮะพลังโจมตีทั้งหมดบวก 45% ถ้าเกิดใส่ 4 ชิ้นนะครับแล้วก็อัตราการเข้าเป้าเอฟเฟกต์อยู่ที่ 20%ส่วนเซตต่อไปนะครับผมเป็นเซตที่แทโอ C6 เนี่ยจะต้องใส่เซตนี้นะฮะเรียกว่าเซตจุดอ่อนครับใครที่ไม่เข้าใจว่าจุดอ่อนคืออะไรเอาง่ายๆมันจะทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้น 35%ยิ่งมันสามารถที่จะบวกกับ cri ได้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่ง cri บวกกับจุดอ่อนเนี่ยเรียกได้ว่าแรงแรงมากๆเลยนั่นเองนะฮะเซตจุดอ่อนเนี่ยเลยเป็นเซตที่ใส่กับแทโอ C6 เพราะว่าแทโอ C6 เนี่ยมันจะทำค่า cri 100% อยู่แล้วนะครับจาก skill เนาะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเซตต่อไปหลังจากที่เราล่าบอสวัวแล้วกันเราก็จะมาล่าหาของเซตนี้กันส่วนเซตที่3เนี่ยคือเซตเลือดครับเซต HP นะครับก็จะเหมาะกับตัว sup ที่ heal แรงตามเลือดนะไม่ว่าจะเป็นรีน่านะครับหรือว่ายูอินั่นเองนะครับผมส่วนของยังไงใส่กับตัวไหนบ้างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับแล้วก็อยู่กับบิวของเราเนาะบอสมังกรเนี่ยจะ drop 3 เซตนี้นะครับผมเราใช้เวลาเนี่ย1ตาเนี่ยเราใช้เวลาถึง4นาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมปล่อย60 ครั้งเนี่ยตีง่ายๆก็คือ240 นาทีนะก็คือประมาณ4ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับการปล่อย auto เรียกได้ว่านานมากนะครับผมก็มันก็ต้องหาของอะเนาะเราก็ทำได้เท่านี้แหละตอนแรกผมไม่ผ่านด้วยซ้ำไปนะครับกับบอสชั้น10เอาละมาดูกันเลยนะครับสำหรับไกด์มังกรดวงตาแห่งความพินาศ auto ชั้น 10 อันดับแรกเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเวลาจะลงบอสตัวไหนก็ตามเนี่ยเข้ามาอ่านที่หน้ากลยุทธ์ก่อนนะครับมันจะบอกว่าบอสตัวนี้ทำอะไรได้บ้างบอกละเอียดด้วยนะบอกแทบทุกอย่างเลยนะครับมังกรเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เผาไหม้และ stun นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ต้านทาน stun แล้วก็ต้านทานเผาไหม้เดี๋ยวเรามาดู 2 ตัวกันฮะ option มันก็จะมีอีวานกับซีกนะครับผมซีกเนี่ยมันจะดีกว่าอีวานอยู่หน่อยนึงเพราะว่ามันมี damage ในตัวด้วยนะครับซีกเนี่ยมันคุ้มกันหมดสติแล้วมันก็สามารถเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตัว damage เราได้นั่นเองแต่ว่าอีวานเนี่ยข้อดีคือเราปั้นตัวนี้เนี่ยเราใช้กับหลายๆด่านได้ครับคือเราใช้กับแทบจะทุก content อ่ะเพราะฉะนั้นอีวานเนี่ยมันไปได้อยู่แล้วนะวัวเนี่ยผมก็ใช้อีวานนะครับมังกรผมก็ใช้อีวานลิงก์มาเลยนะก็ไม่ต้องไปปั้นซิกใหม่ให้เสียทรัพยากรนะครับผม แล้วก็คุ้มกันเผาไหม้เนี่ยมีให้เลือกระหว่างยูอิกับแอเรียลนะครับผมแนะนำเป็นยูอิเพราะว่ายูอิเนี่ยมันจะมี skill heal ให้กับเพื่อนได้นะครับแอเรียลเนี่ยถือว่าเป็น damage อีกตัวหนึ่งเป็น damage เชิง debuff ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยเหมาะกับด่านนี้เท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้แต่ผมว่ามันหาง่ายเหมือนกันนะ2ตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเลือกได้ก็ปั้นยูอิดีกว่าส่วน damage dealer เนี่ยผมจะมีทั้งหมด2ตัวแล้วกันมีจูพีกับเซอินจริงๆราเชลก็ได้นะบางทีเราอาจจะบิวราเชลเป็นสายถึกในการเอาไว้ลงดันเป็นตัว support แล้วเราอาจจะไม่ได้อยากจะมาใส่เซต damage นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเอาให้ดีเลยนะดันมังกรเนี่ยเป็นดันที่มันไม่ต้องรีบนะครับหมายถึงว่าใครที่ยังไม่มีเซอินเนี่ยผมแนะนำว่ายังไม่ต้องมาลงมังกรก็ได้รอมีเซอินก่อนแล้วค่อยทำเซอินทีเดียวลงมังกรเลยส่วนจูพีเนี่ยก็เอาไปกินเอาไปเป็นวัตถุดิบปลดช่องอะไรอย่างนี้เถอะครับนะครับเพราะว่าปั้นมาเนี่ยสุดท้ายได้เซอินเนี่ยเซอินมันจะแรงกว่าเยอะแล้วก็ skill มันจะ cooldown เร็วด้วยฮะ skill เนี่ยมันจะ cooldown แค่ประมาณ38วินาทีเองนะแล้วก็มี skill เดียวฟันเรื่อยๆด้วยฮะฟันแรงด้วยนะครับนี่ก็เป็น damage ที่ผมคิดว่าเป็นตัวเดียวที่เล่นได้ในดันมังกรแล้วกันอันนี้คือข้อจำกัดแล้วกันนะครับอ่ะต่อไปนะเขาจะบอกว่าใช้ฮีโร่ที่มี debuff ลดพลังโจมตีทั้งหมดเพื่อลดความเสียหายของดวงตาแห่งความพินาศคือมังกรเนี่ยมันตีแรงมากแล้วมันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปดู skill ตัวมังกรกันนะครับลดทอนเวทเมื่อกี้เนี่ยตัว damage ที่เราเลือกมาใช้นะครับมันจะไม่มีเวทแนะนำเลยอย่างเช่นปาสคาลเอสปาด้าอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้อยู่ในช่องแนะนำเพราะอะไรเพราะว่ามันมีลดปริมาณความเสียหายเวทที่ได้รับ 90% ฮะว่าง่ายๆเอาพวกสายเวทมายิงเนี่ยปาสคาลมายิงยิงไม่เข้านะครับเพราะว่ามันยิงเป็นเวทนะและอีกอันหนึ่งคือมันจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 20% ทุก turn ครับหมายถึงว่ามันจะมี turn ทางด้านซ้ายบนใช่ไหมเวลาเราลงมังกรเนี่ยยิ่งนานยิ่งเราเล่นนานเท่าไหร่เนี่ยมังกรยิ่งตีแรงขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ย damage เรามันจะต้องถึงในระดับหนึ่งนะครับไม่งั้นมังกรเนี่ยมันจะผ่านไม่ได้ผมถึงบอกว่าถ้าจะลงดันเนี่ยให้รอเซอินเลยดีกว่านะครับไม่ต้องไปปั้นจูพีปั้นเซอินง่ายกว่าหลักๆเนี่ยคือบอสที่ตีแรงนั่นแหละแล้วก็ออก skill ค่อนข้างถี่นะครับมีเผาไหม้มี stun พอเราเข้าใจกลยุทธ์แล้วเราก็จะไปจัดทีมกันครับผมเนี่ยติดอยู่ด่าน 9 นานอยู่พอสมควรนะครับจนผมได้ของมาใส่สิ่งที่ผมเจอระหว่างชั้น 9 มาชั้น 10 ผมว่าทุกคนน่าจะเจอเหมือนกันนะครับผมเล่าให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวผมกดลงให้ดูเลยนะคือมังกรมันลงนานมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถไปคุยกันข้างในได้หลักๆเนี่ยเราจะใช้ทีม line up แบบนี้ครับอีวานนะครับเป็นตัวกัน stun นะครับยูอิเป็นตัวกันเผาไหม้แล้วก็จะมีราเชลเนี่ยจะทำหน้าที่ 2 อย่างเลยนะครับอันแรกก็คือเราจะลดพลังป้องกันครับและอันที่2เนี่ยเราจะลดปริมาณความเสียหายฮะบิสกิตเนี่ยจริงๆแล้วผมก็ยังยืนยันว่าเราสามารถใช้ลีน่าแทนได้เพราะว่าบิสกิตเนี่ยมันจะช่วย buff damage ต่อบอสนะครับ 33% แล้วก็เพิ่มอัตราจุดอ่อนนะฮะมันก็ทำให้เราตีแรงขึ้นได้ลีน่าเนี่ยก็ยังมี buff เพิ่มพลังความเสียหายเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยลีน่ากับบิสกิตเนี่ยอาจจะห่างกันประมาณ 10% ผมคิดว่าถ้าเกิดใครที่มันไม่ได้บิสกิตจริงๆอ่ะมันก็สามารถมาลงมังกรได้โดยใช้ลีน่าแทนเนี่ยแหละนะไม่น่ามีปัญหาอะไรถ้าเรามาดูทีมนี้เนี่ยโดยคร่าวๆนะครับยูอิเนี่ยจะเป็นตัว heal ตัวเดียวของทีมเลยซึ่งการที่ยูอิเป็นตัว heal เดียวของทีมเนี่ยมันทำให้เราจะต้องปั้นยูอิขึ้นมาค่อนข้างสุดนะครับผมอุปกรณ์ที่เราจะใส่เนี่ยเราก็จะใส่เซตจากที่เราฟาร์มด่าน 9 นั่นแหละนะครับผมจะเน้นไปที่ HP เปอร์เซ็นต์ล้วนๆนะครับดูอันข้างในเนี่ยจะเละเทะไปนะผมจะเน้นไปที่ HP เปอร์เซ็นต์ล้วนๆเพราะว่าทั้งทีมเราอ่ะมันมี heal อยู่แค่ skill เดียวนะครับคือ skill ของยูอิซึ่งมันคือ skill นี้ฟื้นฟูต่อเนื่องมันจะฟื้นฟูเท่ากับ 5% ของ HP สูงสุดของผู้ร่าย heal skill เดียวอะครับทุกคนมันจะต้องเป็น heal ที่ถูกเพิ่มระดับอัปเกรด skill มานะอันนี้อันแรกนะครับแล้วก็ต้องใส่ HP ให้มัน heal แรงที่สุดให้ได้ครับอันนี้คือ 2 อันที่ผมคิดว่าเป็น key ที่ทำให้ผมผ่านแล้วกันตอนแรกที่ผมติดอยู่ชั้น9เนี่ยยูอีผมไม่ได้เจาะรูครับทำให้มัน heal ไม่แรงพอฮะพอตอนนี้เนี่ยมาถึงปุ๊บผมก็เลยโอเคเดี๋ยวเจาะรูยูอีก็ได้ก็ไปฟาร์มเจาะรูยูอีมาปุ๊บเนี่ยผ่านเลยครับชั้น 10 เพราะฉะนั้นเนี่ยยูอีถือว่าเป็นตัวแบกสำหรับดันนี้แล้วกันยกให้เลยนะครับอีวานเนี่ยเราต้องปั้นสุดอยู่แล้วนะครับจากดันวัวเพราะว่าจะมี skill ยกโล่เนาะส่วนเลเชลเนี่ยเป็นตัวที่จริงๆอ่ะไม่ต้องเจาะรูสุดก็ได้นะครับเลเชลเนี่ยผมเอามาเป็นตัวที่จะเอาไว้ยืนถึกๆแล้วก็คอยลดพลังโจมตีของมังกรนะครับอย่าลืมว่ามังกรมันตีแรงมากนะเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ skill เนี่ยคอยลดพลังโจมตีเรื่อยๆนะครับลาเชลเนี่ยจริงๆผมใส่ของเป็นของ PVP ด้วยนะครับคือของใส่เป็นความเร็วนะครับผมเน้นความเร็วนะเนี่ยความเร็วโจมตีหมดเลยนะคือเน้นให้มันยืนได้พอครับเนี่ยบล็อกผมอยู่ที่ 34% เองนะพลังป้องกันเลือดก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับอีวานเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องใส่เป็นเซตพลังป้องกันนะครับพลังป้องกันผมอยู่ที่ 2,800 นะครับ buff ทีนึงก็เหมือนเลือด2หลอดนั่นเองส่วนเซอินเนี่ยของเนี่ยชั้น9กับชั้น10ผมใส่เหมือนเดิมเป๊ะไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับเซอินเนี่ยหลักของมันก็คือเราจะต้องทำค่า critical เนี่ยอยู่ที่ 67% ที่จริงอะ 65% ก็พอครับเพราะว่าตัวเซอินเนี่ยมีการ critical อยู่แล้ว 35% ติดตัวตลอดเวลาทำให้ค่า critical เนี่ยเราทำแค่ 35% ก็พอใส่อัตรา critical แค่อันเดียวก็พอไม่ต้องไปใส่ 2 ชิ้นนะแล้วก็ไปดันค่าอื่นๆแทนอันนี้ผมก็ใส่เป็นพลังโจมตีความเสียหาย critical อันนี้ตัว damage ปกติครับทั่วไปส่วนจุดอ่อนเนี่ยก็ไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมากมายนะครับโฟกัสแค่พลังโจมตีแล้วก็ความเสียหาย critical แล้วก็อัตรา critical ต้อง 65% ขึ้นไปครับส่วน UE เนี่ยผมแนะนำว่าเราต้องโฟกัสนิดนึงนะฮะเราต้องโฟกัส HP ให้เราสูงหน่อยให้มัน heal ได้ heal แล้วมันขึ้นนะฮะไม่งั้นนะ skill เราจะ cooldown ไม่ทันแล้วตัวละครเราจะตายหมดเลยครับตัวที่ตายเนี่ยคือเซอินนั่นแหละแม้ว่า UE จะมีชุบเนี่ยแต่ว่าเซอินโดนชุบขึ้นมาก็โดนพ่นไฟใส่ตายอยู่ดีฮะคร่าวๆสัตว์เลี้ยงผมก็จะเป็นตัวอะไรก็ได้ครับจริงๆเป็นโคอาก็ได้แต่ว่าผมมีตัวนี้6ดาวก็เลยใส่ตัวนี้6ดาวแทนลุยเลยแล้วกันนะครับแต่ผมจะใช้ระบบต่อสู้ซ้ำนะมัน4นาทีนะถ้าเกิดผมต้องกดมือเนี่ยมันจะนานมากแต่ผมยังสอนเคล็ดลับเหมือนเดิมนะครับลงครั้งแรกเนี่ยให้กดมือก่อนกดมือให้เรารู้มือกับทีมตัวเองรู้ loop ของทีมตัวเองว่าเราต้องกดยังไงบ้างนะครับแต่จริงๆทำตามผมก็ได้นะไหนๆมาดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามผมได้เลยอีวานมาถึงยกโล่ก่อนเช่นเดิมครับกัน skill ทุก skill นะครับผม buff damage ขึ้นมานะฮะลดพลังป้องกันครับโจมตีเสร็จแล้วเราก็จะมา heal ครับแล้วก็ลดความเสียหายครับแล้วมันก็จะวนยกโล่เหมือนเดิมฮะแล้วก็วนไปเรื่อยๆแบบนี้ครับแล้วเราไปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอันนี้เป็นการใส่ skill ที่ผมคิดว่าค่อนข้าง safe ที่สุดแล้วมีโอกาสผิดพลาดน้อยนะครับคือฟาร์มนานได้เนาะเราฟาร์มก่อนนอนเราก็ฟาร์มไปนะครับผมแล้วเราก็หลับตานอนไปซะก็ถือว่าเป็นเซตตีมังกรยามดึกแล้วกันนะครับสำหรับ skill ที่เราเซตขึ้นมา นะครับยกโล่ก่อนปุ๊บ buff damage ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลดพลังป้องกัน มังกรเนี่ยมันจะมีพลังป้องกันนะครับไม่เหมือนวัวนะวัวจะไม่มีพลังป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัวมันไม่ต้องใช้ skill นี้นะฮะแต่ว่ามังกรเนี่ยมีพลังป้องกันนะครับผมก็จะลดพลังป้องกันไปก่อนนะ เรียบร้อยฮะเนี่ยมันจะพ่นไฟรัวๆเลยฮะเราจะเห็นเยอะๆเนี่ยฮะ ตัวที่มันจะเป็นตัวที่บางที่สุดในทีมเราตอนนี้นะครับก็จะเป็นเซอินนั่นเองนะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกของบิสกิตไปนะครับของบิสกิตเนี่ยเป็นของที่ผมทำเป็นบล็อก 100% นะครับหลักๆก็เพื่อเอามายืนนี่แหละเห็นไหมฮะเซอินผมเนี่ยจะโดนและเลือดเหลือน้อยที่สุดนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะเซอินผมจะตายแล้วครับถ้าเกิดยูอิเนี่ย heal ไม่แรงนะครับ การที่มัน heal ต่อ turn นะมันจะไม่พอใช้ครับ เนี่ยถ้าเกิดมันอันนี้มัน heal ทีละ 1,900 เนาะแต่ถ้าเกิด มัน heal น้อยกว่านี้คิดดูว่าถ้าเกิดยูอิผมไม่เจาะรูมันจะ heal ไม่ขึ้นเลยนะครับและเซอินผมก็จะตายก่อนที่จะจบดันนั่นเองนะครับเนี่ย แล้วเมื่อกี้ผมลืมบอกไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับเซอินผมใส่เป็นประดับเพิ่มความเสียหายนะครับดูดิ ผมจะตายแล้วครับเดี๋ยวต่อไปมันจะยกโล่พอดีเห็นไหมฮะ ยกโล่ปุ๊บแล้วก็มีเวลาให้ยูอิเนี่ย heal ได้รอบต่อไปนะครับ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
มันก็จะวน loop ไปครับเนี่ยมันก็จะวน loop buff damage แล้วก็ลดพลังป้องกันโจมตีไปเหมือนเดิมนะครับ อย่างเมื่อกี้พอผมได้โล่มาปุ๊บมันก็มีเวลาให้เซอินมัน heal ได้นะเซอินก็จะกลับมาเลือดเต็มเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมังกรเนี่ยหลักๆก็คือการเลี้ยงเลือดนะครับเลี้ยงเลือดตัวในทีมเนี่ยให้อยู่ครบนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวยูอิตายนะครับยูอิตายนี่คือจบเลยนะเพราะเป็น heal ตัวเดียวของเรานะครับลาเชลตายอย่างเงี้ยมันก็เราก็จะเสียค่าเพิ่มจุดอ่อนเข้าไปนะครับเรเชลเนี่ยมันมี skill passive ก็คือการเพิ่มจุดอ่อนให้กับทีมเราด้วยนะครับทำให้เซอินเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามไม่ให้ตัวละครเราตายระหว่างต่อสู้นะครับแล้วเราจะได้ค่อนข้างมั่นคงในการฟาร์ม auto นั่นเองนะครับมันก็จะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามที่จะทำ damage สูงๆด้วยนะครับเราจะได้ไม่ต้องวนหลาย loop เนาะ
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ
แต่ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยทีมของตัวมังกรเนี่ยนะครับมันจะมีความล็อกตำแหน่ง เยอะพอสมควรนะครับคือไม่สามารถใช้ตัวไหนแทนได้ยกเว้นว่าบิสกิตจะเอาลีน่ามาแทนนะครับแต่ว่า ตัวอื่นๆเนี่ยล็อกหมดเลยนะครับถ้าเราไม่มีเรเชลเนี่ยเราก็จะไม่สามารถตีมังกรได้แรงขนาดนี้นะแล้วมังกรเนี่ยมันเพิ่มความเสียหายขึ้นทุก turn นะครับ ถ้าเกิดเราไม่รีบปิด job มันเนี่ย มันก็จะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆต่อให้เราทำถึกมาแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถยืนไหวอยู่ดีนะครับประมาณนี้ฮะจบแล้วครับใช้เวลา 4 นาทีนะโดยเฉลี่ยถ้าเป็นลีน่าเนี่ยผมคิดว่าผ่านเหมือนกันผ่านช้ากว่านี้นิดนึงนะครับเพราะว่า damage มันน้อยลงเนาะแต่ลืมว่าถ้าเกิดใครที่มีลีน่า C2 เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความเสียหาย critical ทั้งทีมด้วยครับใครที่มีลีน่า C2 ก็มาใช้แทนบิสกิตเนี่ยผมว่าก็แรงพอๆกันอาจจะแรงมากกว่าด้วยซ้ำแต่อินผมลืมให้ดูประดับนะครับเป็นประดับ เมื่อเริ่มต่อสู้ปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้น 2% ก็ใส่ติดไว้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับกับด่านมังกรชั้น 10 เนาะตัวมันอาจจะล็อกหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด่านมังกรเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าเกิดยังไม่มีตัวเนี่ยหรือว่ายังไม่มีทรัพยากรในการปั้นตัวเนี่ยเราฟาร์มด่าน 8 ด่าน 9 ก่อนก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้ drop แย่อะไรแต่ถ้าเกิดใครจะมาชั้น 10 ก็น่าจะต้องทำทีมประมาณนี้แหละนะครับผมเจาะรูอีวานเจาะรูยูอีนะครับเพราะว่ามันเป็น2 support ที่แบกทีมเนาะนะครับผมแล้วก็เรเชลกับบิสกิตหรือลีน่าเนี่ยก็ให้มันยืนได้ยืนพอได้พออาจจะไม่ต้องเจาะรูด้วยซ้ำไปนะครับผมแล้วก็เซอินเนี่ยยังไงก็ต้องปั้นสุดอยู่แล้วเพื่อที่จะทำให้เราจบมังกรได้ไวที่สุดนะครับถ้าเกิดยิ่งยืดเยื้อเนี่ยมังกรยิ่งตีแรงนั่นเองแล้วพอเราเล่นจบปุ๊บเนี่ยชั้น 10นะครับผมใครเป็นสายเปย์นะครับเราเล่นจบชั้น 10 แล้วเนี่ยมันก็จะมีแพ็คเด้งขึ้นมานะครับพิชิตดวงตาแห่งความพินาศก็ดูกันไว้ก่อนเลยนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยที่เป็นคนชอบซื้อแพ็คเด้งเนี่ยอาจจะต้องเตรียมตังค์ไว้หน่อยนะครับเพราะว่าแพ็คนี้มันดึงดูดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหินอัพ skill หรือว่าสุ่มกาชาตู้ถาวรนั่นเองนะครับก็เตรียมกันไว้ด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามพูดคุยกันได้เลยนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย